ส่งกำลังใจให้หมอลำเพชรลำเพลินด้วยนะครับผมโอ้โหเสาสีพายุฤดูร้อน
ค่ะ อืม เนาะ
ถล่มหลายพื้นที่บ้านเท่ากระโตกลูกเห็บกระโตกครับเพิ่งหยุดนะครับผมฝนฟ้าเพิ่งหยุดแล้วเราได้ไปเห็นข่าวที่สะเทือนใจเลยนะหมอลำเพชรลำเพลินเวทีพังถล่มลงมาแบบ
ค่ะ ค่ะ อ่า อืมเสียหาย
ไม่ทันตั้งตัวเสียหายเยอะมากครับพี่น้อง
ค่ะ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้หมอลำทุกๆคณะเลยนะที่ตั้งเวทีเสร็จแล้ว
ใช่ ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆที่กับ
คงจะ
ฝนก็มาหมดอย่างนี้เนาะอืม
จงจะเป็นใช่ค่ะก็คือหลายพื้นที่เลยนะคะที่โดนพายุโซนร้อนนี้ไปแล้วก็เรียกได้ว่าเพชรลำเพลินเองก็เป็นอีกหนึ่งวงนะคะที่
ครับ ครับผม ที่ได้รับผลกระทบ
ผลกระทบเยอะ
อืมนี่ครับผมอ่ะ
เยอะเลย
มาแบบบอท่านตั้งตัววสันครับพี่น้อง
ค่ะ
ดูอืม
เขาถึงบอกว่าภัยธรรมชาติอะคือคือภัยที่อันตรายที่สุดเพราะว่า
พังหมดเลยสัสีอืม เนี่ย
เราไม่สามารถควบคุมได้
ใช่
แล้วอย่างหมอลำอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนไปทำการแสดงที่ไหนเพื่อนก็ต้องเตรียมงานตั้งแต่ช่วง
เนี่ยดูสิ อืม
หัววันนะคะเพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมทำการแสดงในช่วงกลางคืน
ครับ ครับผม
แล้วการเตรียมความพร้อมก็คือใดๆคือเจอพายุเข้าไป
อืม
จนทางด้านหมอลำเพชรลำเพลินได้ขอยกเลิกงานในวันนี้นะคะแต
อ่า อ่ะทางหมอลำเพชร่ลำเพลินก็ได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่างานวันนี้ที่อำเภอสนมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์นะครับขอยกเลิกนะคะแต่พวกเรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดคืนนี้ที่สำนักงานเข้ากลุ่มได้เลยอ่ะอย่าลืมเข้ากลุ่มไปรับชมให้กำลังใจทางหมอลำเพชรลำเพลินน้ำครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ อืม คือตอนตอนนี้ก็คืออยากให้เข้ากลุ่มกันไปเยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้
อืม กำลังใจให้เนาะ
ใช่ค่ะเราอยู่ทางไกลอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะ support ได้อย่างเงี้ยเรา
ครับใช่ใช่ใช่
support ทางไลฟ์สดได้เลยนะจริงๆนะคะตอนนี้ก็คือฝากกันกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจหมอลำเพชรลำ
นี่ครับกำลังไลฟ์กันอยู่นะครับ ดูสิ
ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจนะคะ
เพลินด้วยนะคะ
โอ้โหมันพังลงมาหมดเลยนะสี
ที่ส่งให้นะคะขอบคุณ กำลัง
อืม
ดูดูดู
ใจจากพี่น้องหมอลำศิลปินทุกๆเพจนะคะ ที่ให้กำลังใจพวกเรานะคะขอบคุณเด้อนะคะได้อ่านเบิร์ดพี่น้องเด้อขอบคุณมากๆเลยนะค
ครับ
ค่ะ
ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับหมอลำเพชรลำเพลินเนาะคือมันพังลงมาหมดเลยอ่ะข้างบนน่ะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะเข้ากลุ่มปิดกันเยอะๆเพื่อเป็นการส่งกำลังใจอีกหนึ่งช่องทางนะคะให้กับทางด้านหมอลำเพชรลำเพลินฮักแพงกันพี่น้องพายุ
ฝนตกแรงมาก
ไปขอรอดค่ะซอยกันพี่น้อง
ห้ามบ่ได้ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามบ่ได้อีหลี
ขอบคุณกำลังใจจ้าไออื
หลายๆ
มพายุค่ะพายุเขา
หลายเติบเสียหายหลาย
พี่น้อง ไม่เฉพาะเวทีนะคะในสำนักงาน
แล้ว เครื่องเสียงล่ะ
คาดว่าน่าจะคง
เครื่องเสียงเป็นยังบอ
คงจะมีแหละแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่ากับเวทีเพราะว่าอาจจะเก็บทัน
อืม อืม
แต่เวทีคือตั้งเราเก็บไม่ทันก็ save ทั้ง
ค่ะ
ตัวบุคคลด้วยเนาะตัวทีมงาน
หลังคาบ้านผีตอนนี้ได้ปิดตำนานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเรียบเรียบร้อย
โหหลังคาปลิว
เพราะว่าจริงๆแล้วพายุทุกครั้งบ้านผีรอดนะคะแต่ว่าครั้งนี้ความแข็งแรงบ่มีแล้วค่ะมันเสียไปแล้ว
ครับผม
แบนเติร์ด มาเบิ่งเอาเด้อมาเบิ่งเอาเด้อเจ้าเฮียนอยู่ไส
อ่าอ่าขอบคุณนะครับคลิปจากหมอลำเพชรลำเพลินด้วยนะครับที่กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับผมโอ้
มีตำนานเดี๋ยวมันส่องบ่ได้เด้อ
เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็เข้ากลุ่มปิดกันไปเยอะๆนะคะ
พี่น้อง ใช่ครับ
เพื่อเป็นการ support
เปียกเบิดเลยสี
ค่ะเพื่อเป็นการ
พายุพี่น้องพายุ
ก็คือคนก็ต้อง
อืม
ก็ต้อง save คนก่อนไงแล้ว
อืม
คือถ้าพายุ
ที่แบบ แรงมาก
เวทีล้มอ่ะคนก็เข้าไปใกล้ไม่ได้ก็ต้อง save ความปลอดภัยเออ
ดูดิ คือนั่งร้านนั่งร้านยังพังลงมาเลยอ่ะนั่งร้านอ่ะ
ใดๆคือ save ความปลอดภัยตัวบุคคลด้วยอย่างเงี้ยเขาก็เลยอาจจะเก็บไม่ทันหรอก
ว่าอยู่วันสองสามหมื่นนี่คือมวนคักแท้วะ
โอ้โหอ่ะโอเคครับพี่น้องอ่ะส่งกำลังใจให้หมอลำเพชรลำเพลินกันด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปในไลฟ์สดกลุ่มปิดของหมอลำเพชรลำเพลินกันด้วยเพื่อเป็นการให้กำลังใจ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ปลอบขวัญทางหมอลำเพชรลำเพลินกันนะครับผมเข้าไปที่หน้าเพจหมอลำเพชรลำเพลินได้เลยแล้วพวกเราสองคนก็ขอส่งกำลังใจให้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานอ่ะส่งกำลังใจให้แม่พรพิรดีและผู้ใหญ่บ้านสายชวดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ และ ใช่ ใช่ค่ะ
อืมนี่ล่ะโอ้ตาเสาซี
อืม มันเป็นเรื่องที่ต้องบอกเลยว่าห้ามกันไม่ได้เนาะเรื่องพายุเรื่องฟ้าเรื่องฝน
อืม
แต่สุดท้ายกำลังใจนะคะดีที่สุด
ครับ ใช่ครับอ่ะ
ค่ะ
ขออัปเดตงานของหมอลำเพชรลำเพลินกันสักหน่อย
ค่ะ
เดือน เดือนเมษาเนาะ
เดือนเมษายนค่ะ
เมษานะครับ จะมีงานเนี่ยวันนี้วันที่เก้าอยู่สุรินทร์ใช่ไหม
ค่ะ
มีวันที่สิบเอ็ดอยู่ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
ค่ะ
สิบสองนะครับอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาวันที่สิบสามเมษายนนะครับอยู่ที่ อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีสิบสี่เมษายนนะครับอยู่ที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันที่สิบห้าเมษายนนะครับอยู่ที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดสิบหกเมษายนอยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิสิบเจ็ดเมษายนอยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับสิบ เจ็ดเนาะเมื่อกี้เนาะสิบแปดเมษายนอยู่ที่อำเภอกุมภาวาปีอุดรธานีสิบเก้าอยู่ที่อำเภอภูเขียวชัยภูมิ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมินะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็รออัปเดตต่อไปเนาะ
ค่ะใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็สามารถไปติดตามให้กำลังใจได้ตามตารางคิวงานได้เลยนะคะ
อ่ะ ครับผมแล้วก็คืนนี้อย่าลืมเข้าไลฟ์สดกลุ่มปิดของหมอลำเพชรลำเพลินด้วยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนมาแจ้งข่าวสารแค่นี้เนาะขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝนพี่น้องครับณตอนนี้สี่โมงนะครับ ฝนตกแรงมาก ไอ้ ไอ้ อุ้ยอะไรเหมือนไฟช็อตตรงนี้หรอ ฟ้าผ่าตรงนี้หรอ ส่งกำลังใจให้หมอลำทุกๆวงนะครับที่ทำการแสดงคืนนี้เนาะฝนตกแห้งครับพี่น้อง ฟ้าผ่าเมื่อกี้ ปาดฝนตกฝนตกกันบ่ครับทั้งคุณ อยู่บ้านผมอยู่จังหวัดเลยฝนตกแห้งครับพี่น้อง อ่ะหยุดแล้ว มืดมาก หมอลำเป็นจังไดเนาะหมอลำเสียงวีหกนี่แสดงอยู่เชียงคานใกล้ๆบ้านผมนี่ครับ กำลังเตรียมตัวว่าจะไปดูหมอลำเสียงวิหกซะหน่อยพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาจังสี่ จังไดล่ะ อุ้ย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  จะยานฟ้า อ่าเริ่มเบาลงแล้วครับแต่ทางนี้ยังมืดมืดแบบมืดมาก แต่อากาศเย็นนะ มาเริ่มจะไปแล้ว ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับช่วงนี้พายุเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้พายุเข้า พายุอะไรนะเสียพายุฤดู พายุโซนร้อนฤดูร้อนอะไรเหรอ อ๋อ